ถ้าใจของเราใสซะแล้วเนี่ย ความคิดของเราก็จะคิดดี คำพูดดี การกระทำดี ใจก็สบาย กายก็สบาย ทั้งตัวเราแล้วก็ สิ่งแวดล้อม ก็จะพลอยดีตามไปด้วย ที่สำคัญคือตัวเราเนี่ย ใจมันจะใสๆ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ใจก็ ของเราก็จะมีหลักยึด แล้วก็จะเป็นที่พึ่งกับตัวของเรา ทั้งทางโลกและทางธรรม นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องหมั่นฝึกฝนนะจ๊ะ ในช่วงที่ เรายังแข็งแรงอยู่